สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนชาว BBR นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BBR Studio ค่ะ แล้วเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับ Art Diary ของเรา ในวันนี้นะคะ เชื่อว่าหลายคนคงเห็นภาพจากหน้าปกคลิปแล้วนะคะ ว่าเราจะพูดถึงสถานที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือหอไอเฟลนั่นเอง เชื่อว่าเป็นความฝันของใครหลายๆคนเลยนะคะ ที่จะได้ไปถ่ายรูปกับหอไอเฟล หอที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของประเทศฝรั่งเศส ที่ทุกครั้ง ไม่ว่าจะไปเที่ยวไปทำงาน หรือใครที่มีโอกาสได้ไปเยือนฝรั่งเศสจะต้องไปเก็บภาพหรือว่ายนโฉมมาให้ได้สักครั้ง ไม่อย่างนั้นก็คงพูดได้ไม่เต็มปากนะคะ ว่าเราไปถึงฝรั่งเศสแล้ว วันนี้ค่ะฝ้ายก็เลยอยากจะนำประวัติของหอไอเฟลอันยิ่งใหญ่มาเป็นเกร็ดความรู้ฝากทุกคนกันค่ะ หอไอเฟลนะคะ เป็นหอคอยโครงสร้างเหล็กตั้งอยู่บนชองเดอมาบริเวณแม่น้ำแซนในกรุงปารีสค่ะ นับได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของประเทศฝรั่งเศสที่รู้จักกันไปทั่วโลกนะคะ และยังเป็นหนึ่งในสิ่งก่อสร้างที่มีชื่อเสียงที่สุดของโลกอีกด้วย แล้วชื่อของหอไอเฟลนั้นมีที่มาอย่างไรกันแน่นะคะ หอไอเฟลเป็นหนึ่งในสิ่งก่อสร้างที่โด่งดังที่สุดในโลก ตั้งชื่อตามกุสตาฟไอเฟลนะคะ ซึ่งเป็นสถาปนิกและวิศวกรชั้นนำของฝรั่งเศส เป็นผู้ออกแบบหอคอยนี้นั่นเองค่ะ หอไอเฟลสร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของงานแสดงสินค้าโลกในปี 1889 เพื่อแสดงถึงความยิ่งใหญ่ของประเทศฝรั่งเศส ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ รวมไปถึงความสวยงามทางศิลปะและสถาปัตยกรรมค่ะ ในการจัดงานครั้งนั้นนะคะ หอคอยแห่งนี้ถือเป็นดาวเด่นที่สร้างความประทับใจให้แก่ผู้มาร่วมงานเป็นอย่างมากค่ะ ซึ่งต่อมาก็ได้รู้จักกันในนามของหอไอเฟล และกลายมาเป็นสัญลักษณ์ของกรุงปารีสนะคะ โดยในปี 2006 มีนักท่องเที่ยวกว่า 6,700,000 คนได้เข้าเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้ และกว่า 200 ล้านคนเลยนะคะ ตั้งแต่เริ่มก่อสร้างมา ส่งผลให้หอไอเฟลกลายเป็นสิ่งก่อสร้างที่มีคนเข้าชมมากที่สุดต่อปีอีกด้วยค่ะ สำหรับหอไอเฟลนะคะ มีความสูงถึง 324 เมตร หรือสูงเท่ากับตึก 81 ชั้นเลยค่ะ บนพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสของฐานหอคอยนะคะ มีความกว้างด้านละ 426 ฟุต โดยจะมีขาของหอคอยทั้ง 4 ด้านนะคะ แล้วก็ในแต่ละด้านเนี่ยจะทำหน้าที่รองรับน้ำหนักของโครงสร้างโลหะกว่า 7,000 ตันเลยนะทุกคน ถือว่าหนักมากนะในยุคนั้น ซึ่งในตอนแรกนะคะ หลายคนก็กลัวว่าหอคอยจะทำลายทัศนียภาพของกรุงปารีสนะคะ กลุ่มศิลปินหลายคนกล่าวโจมตีว่าเป็นการเอาเปรียบของยุคอุตสาหกรรม แล้วก็มองดูแล้วเหมือนเป็นโคมไฟที่น่าสมเพชที่แบบผุดขึ้นมาจากกรุงปารีสนะคะ กูสตาฟไอเฟลได้โต้กลับอย่างรุนแรงว่านี่คือสิ่งก่อสร้างที่สูงที่สุดที่มนุษย์เคยสร้าง มันต้องมีความสวยงามในตัวของมันเอง อันนี้ก็เข้าใจในมุมของกลุ่มศิลปินที่มีความเป็นนักอนุรักษ์นิยมในยุคนั้นเนาะว่าเขาก็คงกลัวว่าไอ้เจ้าสิ่งก่อสร้างเนี้ยมันจะมาทำให้ทัศนียภาพเมืองมันเปลี่ยนไปนะคะ สูญเสียความเป็นกรุงปารีสในแบบเก่าไป แต่ว่าก็อย่างที่บอกเนาะไม่มีใครรู้ว่า วันดีคืนดีมันจะกลายมาเป็นแลนด์มาร์คของโลกเราไปได้ของกรุงปารีสไปได้นะคะ เอาละค่ะ เรามาดูประวัติของหอไอเฟลเพิ่มเติมกันดีกว่านะคะ ในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 กรุงปารีสได้เป็นเจ้าภาพจัดงานแสดงสินค้าโลกในปี 1889 นะคะ เพื่อฉลองการครบรอบ 100 ปีการปฏิวัติฝรั่งเศส ทางรัฐบาลฝรั่งเศสจึงได้จัดการประกวดออกแบบสิ่งก่อสร้าง เพื่อใช้เป็นสัญลักษณ์ของงาน มีการส่งแบบเข้าประกวดถึง 100 บริษัทเลยนะคะ โดยบริษัทที่ได้รับเลือกจากทางกรรมการของปารีสก็คือแบบของบริษัทของนายกุสตาฟไอเฟลนั่นเอง และได้ทำสัญญากับรัฐบาลในวันที่ 8 มกราคม ปี 1887 นะคะ โดยทางรัฐบาลฝรั่งเศสนะคะ ได้กำหนดสถานที่สำหรับก่อสร้างไว้บริเวณริมแม่น้ำแซน ปลายสวนสาธารณะชองเดอมา โดยนายกุสตาฟไอเฟลได้สัมปทานหอ 20 ปี นับจากวันที่ 1 มกราคม 1890 นะคะ จนถึงปี 1910 ต่อจากนั้นก็จะกลายเป็นกรรมสิทธิ์ของกรุงปารีสต่อไปค่ะ หลังจากที่ทำสัญญากับรัฐบาลในวันที่ 8 มกราคมนะคะ หอไอเฟลก็เริ่มก่อสร้างจริงในวันที่ 26 มกราคม 1887 ค่ะ โดยเริ่มจากการทำฐานของหอลึกลงไปถึงชั้นดินแข็ง การก่อสร้างนะคะใช้คนงาน 300 คน มีคนงานเสียชีวิตไป 1 คนนะคะ โดยใช้เวลาในการก่อสร้างทั้งหมด 2 ปี 2 เดือน 5 วัน แหม ถ้าเป็น 2 ปี 2 เดือน 2 วันนี้เลขจะสวยมากเลยนะทุกคน และมีพิธีเปิดหอไอเฟลอย่างเป็นทางการในวันที่ 31 มีนาคม 1889 นะคะ โดยในวันนั้นนายกุสตาฟไอเฟลได้นำธงฝรั่งเศสไปติดไว้บนยอดหอไอเฟลด้วยนะคะ ถ้านับจากวันที่คลิปเรา on นะคะ เท่ากับว่าปีนี้หอไอเฟลก็จะมีอายุครบ 135 ปีแล้วนะทุกคน นานมากจริงๆ เมื่อหอไอเฟลสร้างเสร็จในปี 1889 นะคะ หอไอเฟลได้กลายเป็นสิ่งก่อสร้างที่สูงที่สุดในโลก แทนที่อนุสาวรีย์วอชิงตัน และได้ครองตำแหน่งนี้มาจนกระทั่งปี 1930 นะคะ ก็ได้เสียตำแหน่งให้แก่ตึกไครสเลอร์ที่เพิ่งสร้างเสร็จในช่วงปีนั้น หอไอเฟลนะคะจะมีทั้งหมด 3 ชั้นที่ให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปเยี่ยมชมได้ โดยชั้นที่ 1 จะอยู่สูงจากพื้นประมาณ 57 เมตรนะคะ ด้านบนมีลานกว้างเป็นที่ตั้งของร้านอาหาร ร้านขายของที่ระลึกคาเฟ่ต่างๆนะคะ ตั้งอยู่รอบพื้นที่ตรงกลางที่กั้นด้วยกระจกใสรอบด้านเลยนะคะ เราสามารถมองทะลุลงไปเห็นด้านล่างอย่างแจ่มชัดเลยบริเวณลานนะคะ ก็จะมีโต๊ะเก้าอี้ไม้วางไว้หลายมุมใกล้กันก็จะเป็นบันไดไม่กี่ขั้นให้ลงไปชมวิวได้ เป็นจุดที่เราสามารถเดินชมได้โดยรอบแบบ 360 องศาเลยนะ แต่จะมีตาข่ายแม่เหล็กกั้นไว้นะคะ และในบางช่วงก็อาจจะใช้เป็นการจัดนิทรรศการ interactive ขนาดย่อมให้ทุกคนได้เพลิดเพลินกับเรื่องราวของหอไอเฟลนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะในชั้นที่ 2 จะเป็นอีกจุดที่มีนักท่องเที่ยวแน่นขนาดนะคะ นอกจากจะเป็นที่รวมของร้านอาหารหรูแล้วร้านขายของที่ระลึก ชั้นนี้ยังเป็นจุดชมวิวเมืองปารีสที่มองเห็นแม่น้ำแซนไหลผ่านได้แบบแจ่มเวอร์ไม่แพ้ชั้นบนสุดเลยค่ะ แล้วก็ยังสามารถมองเห็นแลนด์มาร์คอื่นๆของปารีสได้อีกด้วย มาต่อกันในชั้นสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือชั้นที่ 3 ค่ะ เป็นชั้นบนสุด ชั้นนี้นะคะเราต้องขึ้นมาโดยใช้ลิฟต์เท่านั้นนะคะ เดินขึ้นบันไดมาไม่ได้นะ บนนี้จะเรียกว่าเป็นจุดสุดยอดวิวพาโนรามานะคะ ที่ใครที่ไม่กลัวความสูงต้องมาพิชิตยอดหอไอเฟลให้ได้สักครั้งในชีวิตเลยค่ะ ชมวิวกันแบบชิลๆจิบแชมเปญชมวิวไปด้วยนะคะ โดยด้านบนก็จะมีบาร์นะคะ ซึ่งเปิดตั้งแต่เที่ยงวันยัน4ทุ่มค่ะชมวิวเมืองปารีสตอนกลางวันก็ว่าสวยแล้วนะ แต่เชื่อเถอะค่ะว่ากลางคืนอลังการยิ่งกว่าอีกนะทุกคน เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคนสำหรับเกร็ดความรู้ที่ฝ้ายนำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวของหอไอเฟลนะคะ ที่ ใครมีโอกาสได้ไปเยือนปารีสสักครั้งก็อย่าลืมที่จะแวะไปถ่ายรูปเก็บภาพเก็บบรรยากาศกับ แลนด์มาร์คสำคัญแห่งนี้นะคะ ถ้าไม่ไปถือว่าไปไม่ถึงปารีสจริงๆนะ ก็วันนี้ก่อนที่จะจบคลิปนะคะ อยากจะขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาจนจบนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะตามธรรมเนียมของช่องเรานะคะ ขอให้ชาวบีบีทุกคนและทุกคนที่มาฟังวันนี้ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ฝ้ายด้วย เพื่อที่จะมีแรงและกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้วาดหรือพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์บอกกันข้างใต้คลิปได้เลย แล้ววันนี้นะคะ ใครที่เคยไปฝรั่งเศสหรือว่าเคยไปที่แห่งนี้มาแล้ว เป็นอย่างไรบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังนะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย